ต้นทุนการผลิต อีกหนึ่งต้นทุนคือค่ากระแสไฟฟ้าที่ใช้ในสถานประกอบกิจการ โดยเรามีวิธีการลดอยู่ สาม วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่ง เปิดเมื่อใช้งาน ปิดเมื่อไม่ใช้งาน วิธีที่สอง การเปลี่ยนอุปกรณ์หรือเครื่องจักรนะครับที่ประหยัดพลังงาน สาม เป็นการติดตั้งแผง solarcell เพื่อลดต้นทุน ในการผลิต นะครับ การติดตั้งแผง solarcell เป็นการลงทุนที่สูงมากนะครับ แล้วคุ้มทุนจริงหรือไม่ ค้นหาคำตอบได้กับผมอาจารย์มณเฑียร แก่นสน ที่ปรึกษาบริษัทเกรียงไกรสตีลเซ็นเตอร์จำกัดใน webinar วันที่ สิบหก ธันวาคมนี้